ลกจนเรียกได้ว่าน่ากลัวเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 23 กรกฎาคมปี 1954 ที่สนามบินฮาเนดะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ที่ตรวจคนเข้าเมือง เจอผู้ชายคนหนึ่งที่ทุกอย่างเรียกได้ว่าดูปกติมากเลย แต่พอขอดูหนังสือเดินทางเขากลับระบุสัญชาติว่ามาจาก Taured ซึ่งประเทศนี้นะครับมันไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ พอเจ้าหน้าที่บอกว่าเฮ้ยผมไม่คุ้นชื่อประเทศนี้เลยนะ ชายคนนี้ก็เริ่มหงุดหงิดครับ เขากางแผนที่โลกออกมาแล้วชี้ไปตรงระหว่างประเทศฝรั่งเศสกับสเปน ซึ่งในแผนที่ของเราตอนนี้นะครับมันคือประเทศอันดอรา ที่แปลกไปกว่านั้นคือชายคนนี้ไม่ได้ดูเหมือนคนที่สติไม่ดีอะไรเลยนะครับ แถมยังมีเอกสารครบชุด ทั้งใบขับขี่บัตรประชาชน สมุดเช็ค ธนบัตร ใบเสร็จต่างๆ จาก Taured ที่ดูทุกอย่างเนี่ยเป็นของจริง สุดท้ายครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเลือกกักตัวชายคนนี้ไว้ที่โรงแรมใกล้ๆสนามบิน เขาพักอยู่ที่ชั้น 3 ครับ มีการ์ดเฝ้าอยู่หน้าประตูห้อง 24 ชั่วโมง และเจ้าหน้าที่ครับก็เก็บหนังสือเดินทางกับเอกสารทั้งหมดของเขานะครับไว้ในตู้เซฟของเจ้าหน้าที่อย่างหนาแน่น ปิดล็อกไว้อย่างดี แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นครับการ์ดไปเปิดประตูห้องเข้าไป กลายเป็นว่าห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย หน้าต่างปิดสนิท ไม่มีทางที่จะปีนหนีลงไปได้แน่นอน แต่ที่แปลกไปกว่านั้นนะครับของที่ปิดอยู่ในตู้เซฟของเจ้าหน้าที่เนี่ยเอกสารต่างๆ พวกนั้นนะหายไปด้วยเหมือนกัน ถ้าใครอยากให้อธิบายลงลึกเกี่ยวกับพวกทฤษฎีเหล่านี้นะครับ เกี่ยวกับการย้อนเวลาเนี่ย พิมพ์คอมเมนต์หน่อยครับว่าย้อนเวลา สัก 10 คอมเมนต์เดี๋ยวผมรีบทำให้เลย